สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบจุดสองศูนย์ จุด ลดลงไป สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด จุด หรือว่าติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ขนส่ง การเงิน ธนาคาร ไอ ซี ที อาหาร และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี เอช ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนปี หกหก นี้ก็คาดว่าผลการดำเนินงานจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ บี อาร์ อาร์ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค เอส แอล บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้แรงหนุนมาจากราคาน้ำตาลโลกที่ยังคงปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งก็ถือว่าทำนิวไฮในรอบกว่า สิบเอ็ด ปี ทางด้านของ SABINA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ทางด้านของ เอ พี ซี เอส ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยมี backlog กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็ยังเตรียมที่จะรับงานใหม่เกี่ยวกับโครงการโรงไฟฟ้าในช่วงของไตรมาสสามปี หกหก นี้ แล้วก็เตรียมที่จะเข้าประมูลงานภาครัฐอีกด้วย ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เค ซี อี ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็มาจากการลดลงของยอดขาย ทางด้านของ HANA ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะลดลงไป Q on Q โดยมาจากแนวโน้มของตัวสมาร์ทโฟนที่อ่อนแอกันลงมา ทางด้านของติดล้อ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้กำไรนั้นจะลดลงไป year on year ทางด้านของ วี จี ไอ ราคาหุ้นติดลบไป สิบสี่ จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสี่ของงวดปีบัญชี หกห้าทับหกหก นี้มีโอกาสที่จะพลิกมาขาดทุน Q on Q แล้วก็อาจจะขาดทุนมากขึ้น Year on Year ทางด้านของ เค อี เอ็กซ์ ราคาหุ้นติดลบไป สิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะยังคงขาดทุนสุทธิ ทางด้านของ Next ราคาหุ้นยังคงปรับลงต่อเนื่องวันนี้ติดลบไปอีก เก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้รับ sentiment เชิงลบมาจากประเด็นข่าวที่เกิดไฟไหม้รถเมล์ไฟฟ้า ซึ่งทางบริษัทเองนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้มีปัญหาเกิดจากแบตเตอรี่แต่อย่างใด ทางด้านของ Triple I ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยในวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ สี่สิบ สตางค์ ทางด้านของ ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ส่วนทางด้านของ ยู บี เอ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยในวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเก้า บาท และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ